วันนี้อยู่กับช่อง R แล้ว Borrครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเต็นท์นะครับ นี่ที่ผมอยู่ นี่ปลั๊กไฟ อันนี้ปลั๊กไฟผมจะเอาไว้เสียบ power bank คืนนี้ เฮ้ย ผมมีสายชาร์จเสียบสายชาร์จตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีที่เปิด ตรงนี้เนี่ยเปิดได้ ครับ ตรงนี้ก็เปิดได้เหมือนกันครับเลย เปิดได้ ตรงนี้เป็นพัดลมครับ มีทั้งหมด3เบอร์ครับ 1 2 3นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้เป็นโต๊ะครับ แล้วอันนี้ก็มี ทิชชู่ น้ำ แก้ว แล้วก็ หลอดไฟ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ มันคืออีหยังน่าจะเป็น แมสครับ ชุดสีอ๋อเป็นแปรงสีฟัน แปรงสีฟันครับ ตอนนี้ฝนตก บายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ